สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับโฟกันอีกแล้วค่ะ วันนี้จ้ะโฟจะมารีวิวรถ Toyota Vios นะคะ ลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย วันนี้ค่ะจะมารีวิวนะ Vios ปี 2016 และ 2017 เป็นรุ่น 1.5 นะคะ ลูกค้าขานะคะ ว่าตรงนี้เขาปรับโฉมขึ้นมายังไงมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะคะ ลูกค้าขาลูกค้าท่านไหนสนใจเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโฟด้วยนะคะลูกค้าเรามาดูคันแรกกันเลย ตัวนี้จะเป็น Toyota Vios นะคะ ปี 2016 รุ่น 1.5e นะคะ ตัวนี้นะ เป็นรถเข้ามาใหม่นะคะ ราคาประหยัดด้วยอยู่เพียงแค่ 300,000 กว่าๆเท่านั้นเองส่งประมาณ 6,000 ปลายๆนะคะ ตัวนี้ระยะงานการใช้งานก็น้อยด้วย ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ ตัวนี้ไฟจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ลูกค้าเป็นโฉม minor change แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยนะคะล้อจะเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมๆจากโรงงานนะคะ กระจกนะคะ ซ้ายขวาพับข้างแบบนี้มีไฟเลี้ยวอัตโนมัติเลยนะคะ ตัวนี้ข้างในนะคะ ลูกค้าจะเป็นเบาะหนังนะคะ พวงมาลัยออโต้แบบนี้นะคะ เป็นเบาะหนังหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะ เกียร์ออโต้แบบนี้แอร์เป็นระบบ manual นะจ๊ะข้างในนะคะ จะเป็นสีดำทั้งหมด ด้านบนนี่นะคะ ยังเป็นพลาสติกอย่างนี้อยู่เลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยใด ๆ เลยนะคะ ภายในค่อนข้างกว้างเลย เป็นรถใช้งาน 7 ไม่เกิน 7 ที่นั่งนะคะเนาะเดินทางไปไหนนะคะ แล้วก็ผ่อนสบายกระเป๋าด้วยไปได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะคะ รถใหม่มากๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากมีรถดีๆ แบบนี้ไว้ใช้งานทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูตัวต่อไปจะเป็นรถปี 2017 นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นปี 2017 นะคะ รุ่น 1.5 เหมือนกันนะคะ ลูกค้าขาเป็น 1.5e ราคาจะต่างกันเพียงแค่ 20,000 บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ 375,000 บาทนะคะ ไฟเป็นระบบ multi-reflector แบบนี้สวยงาม กระจังหน้าพร้อมด้วยฐานเปียโน ลงมาจะเป็นไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะจะเป็นของปี 2017 นะคะ ลูกค้ายางใหม่มากยางยังเป็นปี 20 อยู่เลยค่ะ แม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานนะคะ พ่อค้าแม่ค้าอยากมีรถไว้ใช้งานเนาะไม่ต้องเดินทางไกล ติดแบ็คลิสทักเข้าหาโฟได้เลยไฟเลี้ยวเหมือนกันค่ะ มีไฟเลี้ยวทั้งซ้ายและขวากระจกพับข้างอัตโนมัติแบบนี้ นะคะ ระบบภายในนะคะเป็นพวงมาลัย ออโต้แบบนี้เลยเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเบาะพรมตัดด้วยลายกราฟิกแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆ ด้านหลังค่ะภายในกว้างขวางมากเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้รถแบบนี้ผ่อนสบายๆเพียงแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะทักเข้ามาหาโฟได้เลยนะคะ ลูกค้าอยากได้รถประหยัดน้ำมันนะคะ ขับได้คล่องตัวไปเที่ยวได้ทั้งครอบครัว ทักเข้ามาหาน้องโฟกันได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะดูเป็นรถประเภทไหนนะ โทรมาหาโฟได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะที่โฟมานำเสนอจะเป็นปี 2016 และ 2017 นะคะ แถวยาวไปเลยนี่จะเป็น Vios ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้ที่เพชรยนต์นะคะ เส้นเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โฟด้วย ขอบคุณค่ะ